สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ต้องออกไปทำงานวันนี้เลยกะว่าจะออกไปซักผ้า จองเวลาไว้ตั้งแต่เมื่อวานซืนเนาะ
ก็คือวิธีการจองเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน เข้าไปในแอปเลย แล้วก็กด New Reservation เสร็จแล้วเราก็เลือกเวลาวันที่ที่เราต้องการจะซักนะคะ เราเลือกเป็นวันอังคารช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเครื่องที่ 1 และเครื่องที่ 2 จองไปเลยจ้า จากนั้นก็กดโอเค ทีนี้ 2 เครื่องไม่พอ ซึ่งปกติแล้วบ้านเราเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 4 เครื่องในการซักด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราก็ จองเพิ่มค่ะ เครื่องที่ 3 และเครื่องที่ 4 ในช่วงเวลาเดียวกัน กดไปเลย โอเค เสร็จแล้วก็ ทั้งหมดนี้คือที่เราจองไว้นะคะ ในวันพรุ่งนี้คือวันอังคาร เครื่องที่ 1 2 3 และ 4 เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานั่นเอง
ตอนนี้กำลังขนของขึ้นรถอยู่ค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 เครื่อง เครื่องเล็ก 2 เครื่องคือ 7 กิโลกับ 9 กิโลอย่างละ 2 เครื่อง พอเราใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วเราก็มาเซตโปรแกรมกัน อันนี้เราจะให้ซัก 60 แล้วก็ ซักน้ำก่อนหน้าแค่ครั้งเดียวพอ ส่วนอันนี้เป็นผ้าสีก็ซักที่ 40 องศา แล้วก็ ซักน้ำก่อนหน้าแค่ครั้งเดียวพอ อันนี้เป็นผ้าขาว 60 องศา ปกติซักน้ำหนึ่งทีแล้วก็เหมือนกัน อันนี้เช่นกันผ้าขาวแต่ว่ามีเสื้อผ้ารวมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็แค่ 40 องศาพอ เสร็จแล้วเราก็มาซื้อ เครื่องที่ 1 เมื่อกี้เครื่องที่ 1 40 องศา ผ้าขาว สกปรกมาก แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม ตกลงเครื่องที่ 2โอเคแล้วก็อันนี้รู้สึกจะเป็นผ้าขาวเหมือนกันสกปรกมาก น้ำยาปรับผ้านุ่ม ตกลงโดยการจ่ายตังค์ แล้วก็เครื่องที่ 3โอเค 40 องศารู้สึกจะเป็นผ้าสีถ้าจำไม่ผิดอันนี้เราก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม ส่วนเครื่องสุดท้าย ผ้าขาวแน่นอนสกปรกมากแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม ค่าซัก 13.75 ลองเอาไปคูณ 5 กันแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ต้องออกจากโปรแกรมให้เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยเรากลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่า เสื้อผ้าซักเสร็จแล้วนะคะ พอเราเอาเข้าเครื่องอบผ้าเสร็จแล้ว ต้องมาซื้อก่อน โดยปกติแล้วราคาเครื่องอบเนี่ยจะขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เครื่องใช้อบผ้า ถ้าผ้าค่อนข้างเยอะก็ใช้ระยะเวลาที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นค่าอบก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งโดยปกติแล้วดีๆจะเป็นคน ทำความสะอาดฟิลเตอร์ด้านล่างนี้ เพราะว่ามีผลกับการ ทำความร้อนเครื่องอบผ้า ถ้ายิ่งฟิลเตอร์สะอาดมากเท่าไหร่ เครื่องอบผ้าก็ใช้ระยะเวลาในการอบน้อยลงเท่านั้น สาเหตุที่ต้องเอา เสื้อผ้าออกมาซักข้างนอกก็เป็นเพราะว่าพื้นที่ในส่วนที่ไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าภายในบ้าน ถูกแทนที่ไปด้วยโต๊ะตัดขนไฮดรอลิกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วทำไมจู่ๆถึงมีโต๊ะตัดขนสุนัขอยู่ในบ้าน ก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่ย้ายมาอยู่ DENMARK ใหม่ๆวางแผนว่าจะเปิดร้านตัดขนสุนัขแล้ว สุดท้ายต้องเปลี่ยนแผนก็เพราะว่าเจ้าของ พื้นที่ที่เขาจะปล่อยเช่าเนี่ยมาผิดคำพูดกับเรา คือเขาต้องการให้เราเช่าพื้นที่เพิ่มขึ้น เพราะว่า เนื่องจากเขาอ้างว่าพื้นที่ส่วนนั้นเขาไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์อะไรได้เลย สุดท้ายแล้วดีก็เลยตัดสินใจไม่เช่าพื้นที่กับเขา ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตประจำวันในวันหยุดทั่วๆไป ที่นำมาฝากนะคะ เพื่อนๆอยากให้ทำคลิปประเภทไหนออกมา เขียนทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ